บ้าบอคอแตกนี่เลย
อะไรน้องทำเสียงมา ทำเหมือนใน ติ๊กต็อก
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ มื้อนี้มาชมทงชมสวน สวนอ้อย มาเบิ่ง ให้อ้อยเขาพอมาเบิ่งสวนบักม่วงเรา พาน้องพลอย
จะทำ
น้องเพชร
ยังไงน้องพอนี่นี่นี่
ชม
แรม สลอ
ชมสวนชมทุ่ง <laughs> เป็นไงพี่เพชร
ครับ
เป็นยังไงเนี่ย
ครับร่มรื่นดีครับ
ร่มรื่นจนเหงา
ครับบักม่วง ฮ้อนหลายครับอยู่ในบ้าน วันนี้มาชม สวนชมทงยุศรีธาตุครับ เอา มาต่อยบักม่วงไปบ่ม ครับ บักม่วงไหล ให้อ้อย
อะไร
งั้นเราเพชรลองถือท่านี้ดิ
อะไร อะไรคะ
ถ่ายไปยืนถือเหมือนน้อง
หงายหงายตาไปอยู่เนาะบ่ดี
มันจะเหมือนฆาตกร
พาเฒ่าเมียมา เอาบักม่วง
เออหมดแล้วแหละ
บักม่วงพันเอียงบุเนี่ย
น้ำดอกไม้อันนี้นั่นอีหยังแน่บุ
ปลูกไว้ตั้งหลายปีแล้วล่ะเนี่ย พันอย่างเนี้ย สิเอาต้นอันนี้มาปลูกอีกเบี้ย อยู่เฮือนบ่มีหม้องปลูกแล้วอยู่เฮือนอังแล้ว ปลูกอ้อมเฮือนไว้หั่นอันนี้จะมาปลูกไว้ทงไว้ท่าไปบ้านนี่ต้นบักคาติ เบี้ยต้นบักคาผมจักเบี้ยมันสิบกว่าเบี้ยผมเลย ไม้มะค่า
ไม่ยังไงเขาขายเป็นราคา
ไม้พะยุง พะยุงอยู่เฮือนก็ปลูกไว้อยู่ต้นหนึ่ง ขณะนี้กำลัง
พี่ไปทำลายทางเดินมด
ไม่ พี่ทำรังมดให้มัน รู้ล้าง
พูนภูเขาอยู่พุ่นฝากไปพุ่น
นี่น้องจะทำทาง
นี่หน้า หน้าเท่าเมีย
พวกแกฉันไม่รู้เลย
ชีทัด ฝากไปพุ่นเป็นผู้ผู้โน่ อ่า อยู่ทางโน้นนี่เรา มั่งหน้าเห็ดป้าอ้อย โน้นมานี่
หมดมันเนี่ย เนี่ย เข้าเฮ็ดทำ
ย่ำดำหน้ามันก็สิเขียว
นี่ทางเดินมด
ขจี อยู่ทางโน้นหันเป็นโรงเรียนเก่า
ดูทาง ไปหมดแล้ว
สมัยผมเรียนประถมโรงเรียนชุมชนจำปี
ก็ทำให้มัน
ทางโน้นหัน
ทางนี้ว่ามีตัวอะไรด้วย
อุ้ย
เอาไปนี่นี่อยู่ติดหน้าผมนั่น
เพชรอย่าไปทำไส้เดือน
เอาขึ้นไป
โรงเรียนชุมชนจำปี
แม่ไม่เจอไส้เดือน
คนกำลังไถ ไถหน้าแล้วคนก็วานแล้วผู้วานวานแล้ว ผู้บ่วานสีดำโมก็กำลังไถ
แม่บอกว่าอย่าไปทำลายรังไส้เดือน
น้อยก็สิตกกะ
ไม่ได้ทำ
อ่า
ปีนให้มันเลย
ไฟฟ้าก็มาหอดมาถึงแล้วปลาปลาก็มีหมดอยู่เลาะนี่ครับ นี่
เข้าใจไหม ทำให้ทางมันเสมอ
ปลูกอ้อยก็บ่หลายดอกอยู่นี่ของเฒ่าพ่อ อันนี้ของหน้า ของหน้าปลูกอ้อยคือกันถึงหันก็ได้ แต่กี้เป็นหน้าหมด ไปมากก็มา
พี่เพชรม้างทางเดินมด
แบ่งเป็น เห็ดให้อ้อยน้ำแต่กี้เห็ดเข่าหมดเนาะสมัยผมเป็นเด็กน้อยแต่กี้เห็ดเข่าหมดเป็นหน้า
ม้างจนเจอไส้เดือน
หาใส่เบ็ดกินอยู่เลาะนี่แหละแต่กี้
แม่บอกพอเด้อถอยลงมาเห็นบ่ เดี๋ยวไป แม่ผู้น้อยแม่ปี
นี่ น้องพ่อยบ่เคยเล่นขี้ดิน มาได้เล่นขี้ดินดีใจไหล กับพี่เพชร บ่เคยจับบักโจกบ่เคยจับขาดเล่นดินจังเทียซุมื้อนี่
ทำทางเดิน
สวัสดีคุณไล ยะลา ไลยะลามีสุข
ทำร้ายทางเดินมดหนูเลยทำทางเดินให้มันใหม่
อืม อันนี้สิงห์ขนองหน้า รถไถนาเดินตาม
แม่หนูทำทางเดินมดให้ใหม่ด้วย ดูสิ เป็นลอยๆให้มดมันเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมจะเตี้ยมสูงสูง
อยู่ บรรยากาศแบบทองไห้ทองหน้า ก็ดีเด้
และอยู่ตู
วัทยุหมี
ทักทายกันครับพี่น้อง
กินชู วันนี้
มาเสพบรรยากาศ ทองไห้ทองหน้าจักหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทั้งหาล้านคนครับ โอ้เบิ่งหลายตัวหาล้านคน สวัสดีคุณบุญเพ็ญครับ อืมครับน้องเพชร น้องพลอย
สวัสดีค่ะ หกล้านคนแล้ว
หกล้านคนแล้ว นี่ครับ อยู่แต่ในเมืองในหน้าไหลเนาะ มาอยู่ ให้อยู่หน้าเบิ่งจังหน่อย
วันนี้รู้จริง
คันแม่นสมัยเป็นเด็กน้อยตะกี้กับ คันแม่นโก้งไม่อยู่ประมาณนี้ก็สิสอบ ใส่แกบมาห้อยไว้เตะ สอบมวย สมัยตะกี้
เอาเสามาผูกไว้แล้วก็เตะ
เออใส่ใส่แกบมันเถอะเนาะ ระวังระวังเนี่ย มันบักโจกที่สักตีนนี่ไปเฮ็ดเด่นสันนี้ไปเหยียบมันสันนี้
มามามาเก็บของจะได้ไปทำธุระอย่างอื่น
เร็วเร็วสิพาไปอาบน้ำมันร้อน
เก็บเก็บเก็บจะได้ไปปั่นบักม่วงกับยาได้นี่ ปั่นไปไว้ให้ยาลักบ่มน้ำ
มะม่วงอย่างเยอะเลย
ยาลักบ่ม เห็ดหมกเนี้ยบักม่วงสู้กิน
อันนี้อ้อย อ้อยอ้อยอ้อย
อ้อยอ้อยอ้อยน้ำอ้อยอยู่เรื่องก็ต้อง
ไอ้อ้อย ดินดีนี่ทางสีทัด สีทัดกลุ่มเพราะว่าทางมีดินดี
แม่หนูเพิ่งเห็นไก่
ปลูกอ้อยปลูกมันก็ดี
อู้มดเต็มเลย
ปีใดน้ำไหลก็วามทะเลพวกนี้อยู่นี่ครับเนี่ย
รังมดล่ะ
หน้าผมเนี่ย มันปีใดน้ำไหล
มดเต็ม
แต่ว่าสองปีมานี่น้ำพอดีได้กินเขา
มันเพิ่งอ่ะ จังไดที่เอาได้เนาะวะ อันไว้มันสิสุดบวชด้วยเนี่ยจังไง
อยู่นี่
ต้นเทียนเฮาใจเนี่ยนะต้นมะม่วงโดน
ปีใดน้ำมาไหลเนี่ยขาวจากภาคปีไม่ก็บ่ลงวามน้ำทะเล
ไม่เห็นโดนเลย
ทะเลน้ำจืด
ไม่เห็นโดนก็แย่แล้ว
เอาพี่เพชรมาเก็บช่วยแม่ไหมเพชรเนี่ย สวัสดีคุณกาญจนา น้องพลอยขึ้นไปทำไมมันร้อนบนรถน่ะ
เอาเอามายกไฟกันเด้อพอกับลูกนี่ หนักเด้อนี่ขอบอก
เราสตาร์ทรถไว้ก่อนเปิดแอร์ไปก่อน ห่อนเป็นตะไนเลยขึ้นมาทำไมล่ะมันร้อนน้องพลอย
หนูร้อน
ร้อนยิ่งร้อนเนี่ยพ่อ เพิ่งเปิดแอร์รถ นี่บักม่วง พันหยังบุ
เท่าไรเขาเว้ย
ไปแยกสอบพ่อ <laughs> เอาซะละครับพี่น้อง
หามายาวๆเอา